เหลือเชื่อคำทำนายหมอปลายแม่นมาก ราศีธนูระวังสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับตัวของท่าน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้ โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้น ออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนา จะเกิดขึ้นจริงภายใน สามวัน เจ็ดวันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นเช็คด่วนหมอปลายนิมิตเห็น นิมิตชัด พระราหูจะย้ายราศีในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งถือว่าเป็นการย้ายที่ทรงพลังที่สุดในรอบ สิบแปด ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชาวราศีธนูค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม จะได้รับอานิสงส์แรงจากการเคลื่อนย้ายของพระราหู ที่เทวดาและบุญเก่าจะหนุนนำให้ดวงชะตาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ โชคชะตาในช่วงนี้จึงถือว่าเป็นนาทีทองที่ฟ้าประทานโอกาสให้คุณนั้นสามารถพลิกชีวิต จากคนธรรมดากลายเป็นคนร่ำรวย ผู้ที่เคยล้มเหลวจะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ดวงโภคทรัพย์ถึงขั้นตกขุมทรัพย์ บ่อเงินบ่อทอง โชคลาภใหญ่จะหลั่งไหลเข้ามา แบบที่ไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปดูพลังของพระราหู ที่ส่งผลต่อชาวราศีธนู คำพยากรณ์ในแต่ละด้านของชีวิต และเคล็ดลับเสริมดวงอย่างละเอียด ที่จะทำให้คุณนั้นได้ใช้ช่วงชีวิตอย่างคุ้มค่า เพื่อยกระดับชีวิต สู่ความสำเร็จอย่างสูงสุด คำทำนายตรงเป๊ะแม่นอย่างกับตาเห็นค่ะ น่าเหลือเชื่อมหัศจรรย์มาก เมื่อหมอปลายพรายกระซิบ ได้เห็นนิมิตพิศวงว่า ดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในราศีธนู สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับตัวของท่าน เตรียมตัวให้ดีนะคะ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับราศีธนู ดวงชะตาจะพลิกฟื้น จากร้ายจะกลายเป็นดี หนี้สินจะหมดไป ดวงชะตาจะแคล้วคลาด จากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เพราะจะมีเหล่าเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกปักรักษาและคอยดลบันดาล ให้มีแต่โชคลาภ และสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลเข้าหา ดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง เงินล้านจะหล่นทับ ความรวยจะมาเคาะประตูหน้าบ้านของท่าน ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ หมอปลายทักแรง จงเตรียมตัวให้ดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่เกิดในราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนาย ดวงชะตาและวาสนา ของคนที่เกิดในราศีธนู เป็นคำทำนายที่แม่นยำที่สุด ได้ทำนายทายทักถึงดวงชะตาและวาสนา ของคนที่เกิดในราศีธนู เอาไว้ว่า ในปี สองพันยี่สิบห้า ดวงชะตาของท่านนั้นจะพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ ความรวยจะมาเคาะประตูหน้าบ้าน ดวงจะเฮงดวงจะปัง ดวงชะตาของท่านจะก้าวทับเงินล้าน ดวงถึงคราวแล้วค่ะ ที่จะร่ำรวย ดวงจะหลุดพ้นจากหนี้สิน และความทุกข์ยากทั้งหลายทั้งปวง รวมทั้งปัญหาหนักใจต่างๆ ที่เคยเผชิญมา สิ่งที่เคยเป็นอุปสรรคและความกังวลใจ จะค่อยๆจางหายไป ผลบุญที่ท่านได้สร้างสมมา เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็น จะดลบันดาลให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีธนูนั้น เคลื่อนย้ายเข้าสู่สิงสถิตในฐานดวงโภคทรัพย์ ซึ่งเป็นฐานดวงแห่งโชคชะตาเงิน โชคชะตาทอง ปัฏฐานดวงที่เด่นสุดๆ ทำให้ดวงจะรุ่งพุ่งแรง ดวงจะเฮงดวงจะปัง ดวงดีสุดๆ ดีที่สุดในรอบ เก้า ปีเลยก็ว่าได้ค่ะ ดวงชะตาจะพลิกผัน จากร้ายจะกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาที่เคยติดขัดและขัดสน ก็จะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง จะมีเงินไหลมาเทมา จากการทำธุรกิจที่ทำอยู่ จะมีเงินเก็บเหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดมือ ดวงชะตาจะมีแต่สิ่งดีๆ และสิ่งมงคลเข้าหา วาสนาจะได้จับเงินแสนเงินล้านในชั่วข้ามคืนค่ะ เพราะจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาเยือนท่าน ท่านจะถูกหวยรวยโชค จัดเต็มแบบไม่คาดคิดคาดฝัน ความรวยจะมาเคาะประตูหน้าบ้านของท่านแล้ว เพราะหมอดูหลายๆสำนัก ต่างก็ทำนายทายทักเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีธนูนั้น ดวงจะรุ่งพุ่งแรง ดวงจะโดดเด่นสุดๆ เอาช้างมาฉุดไว้ก็ไม่อยู่ ดวงชะตาเกิดมาเพื่อที่จะร่ำรวย ถึงแม้ว่าในช่วงเริ่มต้นของชีวิต จะค่อนข้างลำบาก ดิ้นรน ต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของความรัก เรื่องที่ไม่เข้าใจกันของคนในครอบครัว เรื่องปัญหาหนี้สิน แต่ถ้าอดทนหมั่นทำบุญ ทำความดี คุณก็จะผ่านมันไปได้ เพราะบุพกรรมดีที่ท่านได้สร้างมา เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะหนุนนำดวงชะตา ฟ้าจะเปิดทางรวย ทำให้ดวงมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโต แบบที่ไม่คาดคิดคาดฝันค่ะ ให้ตัวของท่านนั้นสาธุการดังๆ เอาไว้ได้เลยนะคะ เพราะปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ชีวิตท่านจะลืมตาอ้าปากได้ เพราะชะตาชีวิตของท่านได้ถูกลิขิตเอาไว้แล้วค่ะว่า ดวงชะตาจะได้มีการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ จากร้ายจะกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ดวงทางด้านการงานและดวงทางด้านการเงินจะพุ่งขึ้นอย่างหนักค่ะ การงานจะราบรื่น การเงินจะคล่องตัว ทำธุรกิจสิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จ รวมถึงสิ่งที่คิดที่ฝันไว้ ก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน พระราหูเป็นดาวเคราะห์ที่เปรียบได้กับพลังของกรรมวิบากค่ะ ความลุ่มหลงและการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ หากไปอยู่ในราศีที่เหมาะสม จะส่งผลทางบวกอย่างเหลือเชื่อ แต่หากอยู่ผิดที่ผิดจังหวะ อาจจะหมายถึงความวิบัติอย่างกระทันหันนะคะ อย่างเช่น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พระราหูจะย้ายไปสถิตในราศีเมถุน ซึ่งเป็นเรือนปัตตานี หรือว่าเป็นเรือนของคู่ครองของราศีธนูค่ะ ทำให้ชาวราศีธนูได้รับอานิสงส์อย่างแรง เพราะเรือนปัตตานีคือเรือนแห่งความสัมพันธ์ การเจรจาลงทุน และโชคจากคู่ค้าหรือว่าหุ้นส่วน ดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีธนู ช่วงพระราหูย้ายในช่วงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ดวงของชาวราศีธนูจะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ด้านการเงินโชคลาภตกขุมทรัพย์ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามา แบบไม่คาดคิดคาดฝัน ได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต จากบุญเก่าที่เคยทำมา ทั้งจัดการช่วยเหลือผู้อื่นหรือว่าบริจาคทาน มีโอกาสได้รับทรัพย์จากคู่ครอง หุ้นส่วนหรือว่าจากการลงทุนที่เคยหยุดนิ่งค่ะ ด้านการงานพลิกฟื้นจากศูนย์สู่จุดสูงสุด งานที่เคยติดขัดจะกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง ได้รับโอกาสทำงานกับคนที่มีอำนาจหรือว่าผู้นำ ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน ให้เคลื่อนตำแหน่งหรือว่าโยกย้ายไปในทางที่ดีกว่าค่ะ ด้านความรัก ได้คู่แท้ คู่บุญ คู่ครองที่เกื้อหนุน คนโสดมีโอกาสที่จะเจอคู่แท้ ที่ดึงศักยภาพชีวิตคุณขึ้น คนมีคู่แล้วจะได้ทำธุรกิจ หรือสร้างทรัพย์สินร่วมกัน คนที่เคยผิดหวังจะกลับมามีรักที่มั่นคงค่ะ ด้านของสุขภาพจิตใจปลอดโปร่ง ร่างกายแข็งแรง สุขภาพฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะโรคเรื้อรัง จิตใจที่เคยเศร้าหมอง มีโอกาสหายขาด จากกำกับด้านของบุญวาสนา บุญเก่าหนุนนำ เทวดาเปิดทาง อานิสงส์จากการทำบุญในอดีต จะเริ่มส่งผลแบบรวดเร็ว เหมือนมีคนช่วยเหลือ โดยไม่คาดคิด หรือเหตุการณ์บังเอิญ พาไปสู่โอกาสใหญ่ เก้าเคล็ดลับเสริมดวงราศีธนูให้เฮงสุดขีด ในช่วงพระราหูย้าย เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงจากพระราหูเกิดพลังเต็มที่ค่ะ ควรที่จะปฏิบัติตามเคล็ดลับเหล่านี้นะคะ หนึ่ง บูชาพระราหูในคืนวันพุธกลางคืน จุดธูปแปดดอก บูชาพระราหูด้วยของดำแปดอย่าง เช่น น้ำอัดลม ลูกหว้า ถั่ว กาแฟดำ และอื่นๆ สวดมนต์บทบูชาพระราหู พร้อมอธิษฐานขอให้สิ่งร้าย กลายเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ติดขัดกลายเป็นโอกาส สอง ทำบุญด้วยแสงสว่าง บริจาคหลอดไฟ หรือว่าโคมไฟนะคะ หรือเติมน้ำมันตะเกียงในวัด เปรียบเสมือนการนำพาแสงสว่างมาสู่ชีวิต ให้พ้นจากความมืดมน ของกรรมเก่า สาม เสริมดวงด้วยการสวดมนต์บทพหุงมหากาทุกเช้า ช่วยป้องกันภัยร้าย และเสริมโชคลาภให้ไหลเข้ามาไม่ขาดสาย สี่ ไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ทำได้ในช่วงต้นเดือนหรือว่าวันพระใหญ่ค่ะ ใช้ของไหว้เป็นผลไม้มงคลและธูปเก้าดอก ห้า ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร เขียนชื่อนามสกุล แล้วอุทิศส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรทุกวันพระ ช่วยล้างวิบากกรรมที่อาจจะกั้นขวางความมั่นคงค่ะ หก ปล่อยสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอิสระ เช่น ปล่อยนก ปล่อยปลาไหล ปล่อยเต่า เชื่อว่าจะช่วยลดปลดล็อกความโชคดีโชคลาภที่ติดค้างมาเนิ่นนานค่ะ เจ็ด หมั่นนั่งสมาธิวันละ สิบห้า นาที พลังภายในจะนำทางให้คุณตัดสินใจแม่นยำ ในเรื่องของเงินทอง จิตที่นิ่งจะดึงดูดพลังบวกเข้าหาตัวท่านค่ะ แปด ใช้เครื่องรางเสริมดวง เฉพาะราศีธนูนะคะ เช่น ตะกรุดพระราหูสีมงคลคือสีดำ สีน้ำเงิน ม่วง แหวนเสริมพลังเช่น หินดำ เก้า ทำบุญอุปถัมภ์เด็กยากไร้ หรือว่าให้ทุนการศึกษา บุญนี้มีอานิสงส์แรงนะคะ จะย้อนกลับมาในรูปแบบเงินไม่ขาดมือ สิ่งที่ชาวราศีธนู ควรระวังในช่วงของพระราหูย้าย แม้จะเป็นช่วงที่ดวงพุ่งสูง แต่ก็มีบางสิ่งที่ต้องระวัง เช่น อย่าหลงระเริงกับโชค หากได้รับเงินก้อนใหญ่ ก็อย่าลืมที่จะวางแผนระยะยาวค่ะ ระวังคนมาในคราบของมิตร บางคนอาจจะหวังผลจากความสำเร็จของคุณ อย่าเสี่ยงการพนันหรือว่าแชร์ลูกโซ่นะคะ พระราหูคือดาวแห่งความลุ่มหลง อาจจะทำให้ตัดสินใจผิดพลาด สรุปดวงโดยรวมนะคะ ของช่วงของพระราหู ทำนายดวงโชค ให้กับชาวราศีธนู พุ่งสู่ขุมทรัพย์อย่างมั่นคงค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าเป็นปีทองของราศีธนูอย่างแท้จริงค่ะ โอกาสในชีวิตจะมาพร้อมกันทั้งในเรื่องของเงิน การงาน ความรักและบุญวาสนา ขอเพียงคุณตั้งมั่นในความดี ใช้พลังของราหูอย่างมีสติ และเสริมดวงอย่างสม่ำเสมอ โชคชะตาไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงดาวเท่านั้นนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณด้วย หากใช้จังหวะฟ้าเปิดให้ถูกทาง ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์อย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้หากใครคนใดก็ตามที่ฟังคลิปนี้จนจบ ขออำนวยอวยพรให้คุณมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง สุขภาพแข็งแรง และความสำเร็จในทุกสิ่งที่มุ่งหวัง ขอให้คุณมีทรัพย์สินเพิ่มพูนอย่างต่อเนื่อง เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจหรือทำงานใด ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จขอให้มีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย มีช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆอยู่เสมอ ให้ทุกการใช้จ่ายเป็นไปอย่างสมดุล มีเงินเก็บงอกเงยไม่เดือดร้อนทางการเงิน และขอให้คุณมีโอกาสแบ่งปัน ความมั่งคั่งของตนเอง ให้แก่ผู้อื่นด้วยความสุขใจ ขอให้ร่างกายของคุณแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีพลังเต็มเปี่ยมในทุกๆวัน ขอให้สุขภาพจิตของคุณแจ่มใส หัวใจเบิกบาน ปราศจากความเครียด และความกังวล ขอให้คุณนอนหลับสนิทในทุกค่ำคืน ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสดชื่น และพร้อมลุยกับทุกความท้าทายในชีวิต และหากวันใดก็ตามที่คุณจะต้องเผชิญกับอาการที่เจ็บป่วย ขอให้คุณฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วค่ะขอให้ทุกย่างก้าวของคุณ เปลี่ยนไปด้วยพลังและสุขภาพที่ดีเสมอ ขอให้คุณประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างก้าวกระโดด ขอให้ร่ำรวยถูกหวยรางวัลใหญ่ และกลายเป็นเศรษฐีทุกคนนะคะ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้น ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ